แล้วเดี๋ยวโซดาก็มา
เย้ ที่รักกดน้ำร้อนเลยเขาให้ที่รักเป็นนางเอกทำมาม่าได้ไหม
อ้าว ไม่ได้ทำให้น้องนางเอก
ไม่
กินเนาะ
นางเอกเป็นคนลวก พ่อเป็นคนผัด โอเค
อ๋อ
อ่าไหนๆก็ไหนๆละ
วิสาธิตให้ดูหน่อย
มาม่ามาเฟียนะครับนี่นะครับบะหมี่มาเฟีย
ชอบมากชอบมาก
ของพี่เป๊กสัญชัยนะครับนี่
ชอบมากอร่อยมาก
กินยังไงก็อร่อยนะครับนี่นะครับกินยังไงก็อร่อย
Confirm
นะครับ
ต้มใส่ในไหนอ่ะ
สั่ง จ๋าใส่ใจได้ไหม
ใส่หม้อหรือใส่กระทะ
แฮ่ ใส่ใจก็แล้วกันเบบี เปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์โอ้โหเล่นหม้อใหญ่เลยเหรอ
ถามว่าใส่หม้อหรือว่าใส่กระทะ
คือมันเป็นแบบแห้งอ่ะอ่า
ก็ถ้าใส่กระทะต้มเสร็จก็แค่เทน้ำแล้วก็ผัดเลยไง ก็มันต้มกันไม่ใช่เหรอ
อ่าใส่ อ่ะเดี๋ยวเขากดน้ำร้อนให้
ไม่หมายถึงถ้าใส่กระทะ ก็เทออกแค่น้ำแล้วก็ผัดต่อไง
มัน นี่ก็ผัดได้ตรงนี้นี่ก็ผัดได้
ไม่เห็น
ไม่รู้เดี๋ยวมาส่งเนี่ย
จะได้น้ำเย็น
ถามพี่พิเชียนเขาเดี๋ย
ไม่อยาก อันนี้แน่เลย
ฮะ
อันนี้หรือเปล่า
ไม่รู้อะ ถามเพื่อนเขาเรียก
ไป อ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยจัดการ โอ้โห โอ้เฮ้เอาเอาเอาเข้านี่เลย โอ้ยปวดฉี่ ฉี่กันนะทุกคน มาม่าหวานมาก
อื้อหือ
เอาซอสปรุงรสมาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะโอเค
อื้อหือ
อะไร อือหือที่อะไร
หนึ่งซอง
ใช่มันโซเดียมโจ๊กมึงเป็นอะไรมึงเคยเป็นประกวดนางงามไง
ข้างล่างนี่เขียนอะไรน้องเล็บ เนี่ยพี่มองไม่เห็นกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้เหรอคะ
เท่าไหร่
ตรงไหนคะ
ข้างล่างเนี่ย
หกสิบแปดค่ะ หกสิบแปด
โอ้
หกสิบแปดเลยเหรอ แม่ง ซองนึงนี่คือไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วนะ ฮะ ดูดูดูโภชนาการพวกนี้เคยเคย ได้เรียนไหมหรือว่ามีเคยฮะ
คือ
หกสิบแปด อันนี้ต้องต้มนานหน่อยฮะ
สี่นาที หนูดูมา
สี่นาทีฮะ
ใช่ หนูเห็นเขารีวิวใน ติ๊กต็อก
เนี่ยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่ในนี้ เนี่ย
ไอ้โจ๊กมึงกินห่อเดียวพอหรือเปล่า
ห่อเรื่องที่ห่อเนี่ยเลอะเลยที่ซื้อมาแม่ห่อนี่แม่งกาละมังเนี่ย
ปรือตตรูปตรูปรูตตรูปต
มึงซื้อมาลังขนาดไหน
ไม่มี
นี่เหรอ
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ย
น้ำมันน้อยเกิน
เปิดไฟยังอะบีบี
ลังนี้กี่ตังค์วะเพชร
เปิดแล้ว
มีอันนี้ เก้าร้อย
ลังนี้เหรอ
กี่ซองอะบี
สาม
สามซองน้อยจุง
ลังยี่สิบสี่ซองวะ
ไม่รู้เลยวะ
ไม่เปิด
สวัสดีค่ะ
อยากให้กาแฟ
พี่ดมปิดเสียงสวัสดีค่ะพี่เพชรจ้า พี่เพชรจ้าสวัสดีครับ
เห็นครึ่งหน้า เดี๋ยวก่อน
ไม่เห็นหน้าพี่เพชรจ้าเลยอ่ะ
อ่ากระเจียวหมาอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย วันไปวันก็
ทุกคนดูคะแนนพี่เพชรจ้ากับคะแนนฉัน
อย่างน้อยพี่ดมก็ไม่สู้นี่วะ
อ่ะพาไปเจอดารา
แล้ว
ทำอะไรทานคะ
เอาป้าตุนใส่นี่ของป้าตุนก่อน
ต้องอย่าเยอะมาก โซเดียมเหลือทั้งหมด
คือฉันไม่เห็นหน้าพี่เพชรจ้าเลยอ่ะ มันเป็นช่องเล็ก
กับข้าวอยู่
น่ากินอ่ะ
เรากำลังทำมาม่ามาเฟียกันอยู่นะครับ
โอ้มาม่ามาเฟีย
ทุกวันเรียบร้อย
น่ากินเวอร์ หิวเลยอ่ะ
ใกล้แล้ว
น่ากิน
เขาจะรู้ไหมว่าเราไม่ได้ยินเขา
ไม่เป็นไรเขาเขาไม่เราไม่
<laughs> ไม่ได้ยินเขา <laughs> แสดงแสดงว่า แสดงว่าแสดงว่าเปิดเพลงเสียงดัง
ค่ะบัตเตอร์
แล้วกูเปิดที่อื่น
ได้ยินค่ะหนูได้ยินเสียงพี่เพชรจ้าแต่รู้ว่าพี่เพชรจ้าไม่ได้ยินเสียงหนู
กินว่าไงลูก
ขอบคุณค่ะบัตเตอร์ขอบคุณนะคะ
เราไม่ เราอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากินกับกูก็ได้ แล้วเราก็โรยตรงนี้โรยอย่างนี้
อยากกินมาม่าใช่ไหม
หิวเลย
กินมาม่าเลย
ขอบคุณคุณเนทค่ะ ทุกคนสามารถส่งใจซ่อนยงข้ามป่องว่างได้นะคะ
ปิดปิดไฟแล้วป่ะ
น่ากินอ่ะ
อะไรอันนี้เหรอ
เราจะนั่งดูเขาใช่ไหมหรือว่า เออหรือเราหรือเราควรแยกออก
จะไปไหนแล้ว
ไม่ไหวนะเนี่ย คือตอนเนี้ยฉันอยากนอนนะฉันไม่ได้อยากกิน
ทำไมอ่ะ
คือคือท้องตอนนี้คือท้องกระจอกกระจอกแล้วเนี่ย
หิวหิวโคตรโคตร
อืม จะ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 ทรมานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆทรมานตัวเองอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเหรอ
ไม่จริงมึงเอาไปคลุกในนั้นก็ได้กูกูกูแค่มาคั่วไข่ใส่ไข่ไปยังเนี่ย
เห็นแล้วหิวเลยใช่
ไอ้นะครับ
จากที่เมื่อกี้อยากนอนเมื่อกี้
แล้ว
ไม่ไม่อยากนอนแล้วอยากหิวแล้วตอนเนี้ย
ใส่ไปแล้วเหรอยังมึงต้องใส่ซอง
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้โห
มา
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมาเทเองก็ได้
อ๋อโอเค มามา
กูให้กูพอเดี๋ยวกูใส่เอง thank you เพื่อน
เยอะสัตว์มาโจ๊ก
เส้นมัน
เส้นมันอืดแล้วไงของกูมันบวมน้ำแล้วตอนท้ายอ่ะ
ไม่อืด อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
นี่นะเนี่ยมึงรู้ว่าชามเนี้ย
ก็ดีแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้อง นี่ครับผมเนี่ย
อ๋ออยู่ตัวเนี้ยสุด ต่อไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโกด้วยอยากใส่ตู้เย็นให้หน่อย
ยูโกสลาเวีย
บวกหนึ่งนะครับมันจะมีความแบบ มาห้องนี้ก็จะเป็นอีกเพลงละ โอ้ยเผ็ด อ่ะตรงนู้นก็ได้ครับ กลับมาที่ฐานบัญชาการ
อะไร
ฮะ
โอ้ยลุงนี้ไม่น่าสั่งโซดาเลยนะ จบแล้วตอนเนี้ย อวสานแล้ว
มีโซดาเขาอีกแล้วก็บันเทิง
อวสานแล้วตอนเนี้ย แหลกเหล้าไม่ลงแล้วตอนนี้
หมด เอาอะ
ทำไม
เอาชเวฟก็ได้ค่ะ
กี่โมง ขอคิดก่อน
พี่เพชรเห็นยังที่หยด มีภาคสาม
เอาเหรอ ผมย้ายไปเลย ย้ายไปไลฟ์ที่โน่น
แต่ว่าเสียงได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่มีดาราพอดีเดี๋ยวเข้าไปช่วยแจมเลยเป็นของแถมให้ลูกค้า อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกลองดู ลองดูเผื่อลูกค้าจะชอบด้วยมันมีความวาไรตี้ เออได้
ใครคือลูกค้า
ลูกค้ามาร์กหน้า แต่วันนั้นอ่ะเป็นวันที่นัด ปาร์ตี้ที่ชิโนเซกิพอดี ใช่ เวลากี่โมงนะ เออนั่นแหละเดี๋ยวเรียกพี่แอร์เดอะมูดอะไรไปแซว สนุกดีออกลูกค้าแต่ชอบเลยแหละมีดาราโผล่ในไลฟ์อ่ะ ได้ได้อยู่ พี่บีมอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวพี่ไปนั่งด้วยก็เดี๋ยวเปิดห้องวีแล้วก็มีมุมหนึ่งไปหรือก็นั่งไลฟ์ไป เนี้ยเดี๋ยวพี่โทรไปหาโต๊ะให้เอาโต๊ะวีไป หนึ่งชั่วโมงเดียวไม่เอา เออโหยรับรองลูกค้าติดใจถ้าจ้างเพิ่มต้องแบ่งมันนี่มันนะ แปดสิบยี่สิบมันเอาไปยี่สิบ มันนี่มันนี่อ่ะ ที่มันมีหลายเพลงซ้อนกัน อ๋อ
เปิดในห้องนู้น
อิมเมจ เหมือนตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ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 เออมีความคล้ายคลึงเนี่ยคอยดู คล้ายแต่ยังไม่เคยคลึง อ่าใครเอ้ย เออ ฉันกลับมา ร้านที่มีสาขาที่ไหนบ้างราชพฤกษ์สยามสแควร์ เมกาบางนาและอีกเดือนครึ่งเปิดใหม่อีกสาขาหนึ่งที่สีลมนะครับ อ้าว ต้องกดดูเดี๋ยวของจริงของปลอม คนที่ชมเรานะเฉพาะคนที่ชมเรา
แม่งวิ่ง
ค่าส่งสิบสี่บาท
ฮะ
ค่าส่งสิบสี่
บอกห้าสิบแม่งวิ่งจาก แมวถึงปากเกร็ดเนี่ยเซเว่นปากเกร็ด
เอาเหรอ
มาแล้วโซดามาแล้วเราได้ไปดูเอ็ม
สั่งโลตัสนะ
วี กันแล้ว
โอ้โหมาไกลที่หายเลย
เราได้ไปดูหนังกันแล้วทีนี้
ตายห่า
หน้าละ
มีโปรน้ำเก๊กฮวยบุฟเฟ่ด้วยใช่แล้วครับคุณปีเตอร์คุณปีเตอร์นี่รู้ดี
โลตัส
เบียร์สองร้อยเก้าสิบเก้าแดกไม่อั้นแดกให้เยี่ยวเล็ดไปเลย ไอ้โจ๊กไม่ต้องเอาใส่ก็ได้มึงวางไว้เดี๋ยวเด็กมันก็มาใส่เองพวกเนี้ย ใช่ครับคุณไว้ครับสองเก้าเก้าครับ สองเก้าเก้า กินนี่ขี้ลาดเลย เออไม่ใช่ห้องเทเล้านะครับหลับคาโต๊ะส่งบ้านฟรีเนี่ย เธอให้จำแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีวงดนตรีด้วยนะครับแล้ววันวันศุกร์นี้ มี เหมือนมีแบบพวกเอ่อเซเลบริตี้มีพวกเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ TikToker มากันเยอะมากในวันศุกร์นี้นะครับก็ใครว่างก็แวะเวียนมาได้จองโต๊ะได้เฮียดื่มไหมวันนี้ ห้าขวด ไปห้าขวดแล้วค่ะ ตอนกี่โมงเนี่ยจะไปนอนแล้วเนี่ยเรา เราจะแยกย้ายกันแล้ว มาประตูหมดแก้วประตูหมดแก้ว
เอาพี่เพชรยังไม่หมดเลย
หมดแล้วเหลือแต่ซากก็ตอนนี้ สวัสดีครับคุณตั้มสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมวยสวัสดีครับคุณสุปราณี ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ดูซิวันนี้ยอดติดตามเนี่ยโอ้โหพุ่งทะลุ วันนี้วันเดียวคนตามห้าแสนคนเลยเหรอครับเนี่ย วันนี้ต้องรีบกลับมาไลฟ์ที่ตอบบ่อยๆ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับคุณตั้ม คุณมอสด้วย นะครับ ไม่อยากเชื่อนะครับวันนี้ไลฟ์กับแฟนยอดติดตามห้าแสน เมื่อเช้ายังห้าร้อยอยู่เลย นี่ยังถือว่าไม่เมามากไม่เมาครับไม่ไม่ไม่เมาเลยไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย โอ้หัวเปียอะไรบี พี่เพชรทำอะไรหน้าเด็กจัง ทำหน้ามาไง เฮียไปทำหน้ามา ไปเปลี่ยนทำตาทำจมูกทำปากมาใหม่หมด ยกเครื่อง รีแพร์อะไรมาหมดแล้ว
ฮะ รีแพร์ไม่ใช่หน้าไหม
เรียกว่าตัดตัดปงตัดปีกที่ปิ้นมาให้หมดละ อ้าวคุณเข้าปั้น ถอดแว่นแล้วหน้าเยาโอ้ยหน้าเยาใช้ศัพท์อะไรวะเนี่ย เฮียออกกำลังกายกี่วันต่อสัปดาห์ เอ่อ
ทุกวัน
บอกเขาซิว่าเราออกกำลังกายกี่วันต่อสัปดาห์
ทุกวัน
ทุกวันนะครับก่อนนอนแล้วก็ตอนตื่น ก่อนนอนพี่ก็จะเน้นไปโหนบาร์อาจจะยกแขนเล็กน้อย นะครับ แล้วก็พอตื่นปุ๊บก็จะมีแบบสควอต เล่นอกกล้ามท้องนะครับ เล่นหัวไหล่นิดหน่อย น้องเนฟนะครับออกกำลังกายกี่วันต่อสัปดาห์ครับ
วัน
ทุกวันเหมือนกันนะครับเล่นอะไรบ้างครับ ทำไมทำไมเฮียทำหน้าอย่างนั้นล่ะ กูชอบมากเลยเสียงหัวเราะที่มันมีเอื้ออาทรตอนหลังด้วย
ปะไปไหม
ไป แยกย้าย ไปแล้วนะเดี๋ยวพวกเราไป ดูหนังกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจองตั๋วไว้ที่เมเจอร์ซีนีเซ็กนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโรงมันจะปิดก่อนนะครับ ไปก่อนนะทุกคนเจอกัน tomorrow คุณดูดีคุณหมวยคุณเบน นะครับน้องซอฟเฟลไม่นอนอีกเหรอซอฟเฟล ซอฟเฟล
ซอฟเฟลนี่ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาก
เออขอดู ขอดู
ไลฟ์
เปิดมาที่ไรก็เจอซอฟเฟล
น่ารัก
อืม รู้ป่ะจริงๆซอฟเฟลชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ฮะ ชื่อซอฟ แต่เขามีชื่อชื่อเขามีพี่ชื่อเฟล
อ๋อซอฟกับเบล
ใช่ รวมกันเป็นอียากันยุง
อันนี้จริงปะเนี่ย
สวัสดีด้วยปีเตอร์เริมไปก่อน
มา
บอกชื่อเซฟ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คุณนาย โชคดี
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะไปดูหนังเรื่อง Weak Hero
เจอกันวันไหนอ่ะ
สุกร์ป่ะ สุกร์ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวดูอีกทีนึงกัน
อ่าอ่าอ่าโอเค
เออเดี๋ยวศุกร์ค่อยว่ากันโอเค
ได้ห้าได้ห้า ถ้าสรุปหนูชื่อเซฟเหรอ หนูไม่ได้ชื่อเฟลเหรอเอ้ยซอฟเหรอ
เขาบอกน้องชายชื่อซัน
อ่ะแล้วซอฟเฟลมาจากไหน เอ๊ะเอายังไง อันนี้ไม่ใช่ละอัมละ เอฟ ซี บางทีก็ขี้อัมเหมือนเหมือนพี่อ่ะ ไปละไปนอนละ จุ๊บ